อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ออมจะมาแยกหนังยางสีสีนะคะ ไหนพี่ออมอธิบายให้เพื่อนๆฟังก่อนว่ามีสีอะไรบ้างเอ่ย
สี rainbow
อ่า สี rainbow นะคะ number one สีอะไร อันนี้สีอะไร
Red ค่ะ
สี สี
Red.
red number two
Blue.
แอะแอะ
Purple.
เยี่ยม number three
Yellow.
yellow number four ฮะ
อืม
number four ต้องสีนี้นี่นี่แม่หยิบให้
ไม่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 
สีอะไร อ่า number four สีอะไรบอกเพื่อนๆด้วย สีอะไร
อืมอืม
number four สีอะไร สี blue ต่อไป number five number five number five สีอะไรคะ
มีทุกสีเลยค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้ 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 number five สีอะไรคะ นี่นี่ที่แม่ชี้สีอะไรคะ ลูก
สีอะไรอ่ะ
นี่นี่นี่สีอะไรคะ อันนี้สีอะไร อันนี้สีอะไร สี green
สี green
ต่อไป number six number six สีอะไร อันนี้สีอะไรคะ พี่ออม พี่ออมจับฟังแม่ก่อน
Pink.
pink โอเค จริงๆต้องมีสี orange ด้วยนะ แต่ว่าไม่มีช่องให้ orange ใส่เลยอะ
นี้ก็
โอเค ใส่กับสี blue โอเค แล้วพี่ออมสินทำเสร็จแล้วพี่ออมสินจะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ โดยการนำแยกแยกสียางไว้ตะแต่ละช่องนะคะ ไปกันเลย